สวัสดีครับ สวัสดี FC ชาวนาทุกท่านครับ สวัสดี FC ชัดเจนพันธุ์ข้าวทุกๆคนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับ วันนี้ผมครับนายชัดเจนนะครับ จะพาทุกท่านมาทำการซาวข้าวนะครับ การซาวข้าวก็เป็นกระบวนการหนึ่งนะครับ ที่มีความสำคัญในการที่จะ คัดเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อที่จะนำไปปลูกนะครับ ด้วยวิธีการต่างๆนะครับ ซึ่ง ทีมงานชัดเจนพันธุ์ข้าวนั้นทำการซาวข้าวแบบไหนนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ เพื่อคุณภาพคำว่าคุณภาพข้าวนะครับ จะมีเทคนิคอย่างไรแบบไหนยังไงนั้นนะครับ เราไปชมกันฮะแต่ก่อนที่จะไปชมกันนะฮะอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ทักทายกันเป็นกำลังใจให้กันเนาะสำหรับช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวครับ เราไปดูกันเลย ครับผมอย่างแรกนะครับที่เราจะมาดูกันนะครับก็คือ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการซาวข้าวเนาะเพื่อคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ที่จะนำไปทำการแช่หรือว่าปลูกต่อนะครับ อย่างแรกนี้นะครับสำคัญเลยก็คือไข่ไก่นะครับ อันนี้เป็นไข่ไก่สดนะครับ ไม่ใช่ไข่ไก่ต้มนะครับ ไม่เอาไข่เป็ดนะครับ ผมเอาไข่ไก่เนาะ เบอร์ไหนก็ตามสะดวกครับนะครับ เบอร์ไหนก็ตามสะดวกเบอร์0เบอร์1เบอร์2เบอร์3ก็ว่ากันไปนะฮะแล้วแต่ที่มีนะครับไข่ไก่สด1ฟอง นะครับ อันต่อมานะครับ อุปกรณ์ที่2ที่ต้องมีคือเกลือนะครับ เกลือสินเธาว์นะครับ เกลือแกง เกลือ ที่ไม่ใช่เกลือไอโอดีนนะครับเกลือไอโอดีนมันแพงเนาะ <laughs> อันนี้คือเกลือสินเธาว์นะครับ ที่อยู่ในภาคอีสานค่อนข้างเยอะนะครับเนาะ นะครับ ก็ซื้อมาจากยางตลาดครับยางตลาดเอามาจากสารคามนะครับ <laughs> ทางสารคามเขาทำนาเกลือกันเนาะก็ซื้อมานะครับ1กระสอบนะครับ กระสอบนี้ประมาณเกือบ50โลนะผมซื้อมาราคา200นะครับ ก็ซื้อมาสอบใหญ่เลยนะครับ1ไข่ไก่2เกลือสินเธาว์3สวิงเอาไว้ตักครับ นะครับ สวิงตักกบก้านกบนะครับ หรือว่า สวิงช้อนก็แล้วแต่นะครับ เอาที่ขนาดพอดีพอดีนะครับ ที่สามารถตักเอาข้าว จาก ถังซาวเราได้นะครับเนาะอันต่อมาครับคือพันธุ์ข้าว นะครับ พันธุ์ข้าวที่เราจะทำการปลูกนะครับ ข้าวที่ผมจะปลูกต่อไปนี้ก็คือข้าวเหนียวนะครับกข6ต้นเตี้ยน่าน59เบอร์17นะครับ เมล็ดพันธุ์จาก เขี้ยวงูทองนะครับเขี้ยวงูทองนะครับ ก็เป็นของ พ่อบรรจงยาท้วมนะครับเนาะนะครับล็อตนี้4กระสอบนะครับ น่าน59เบอร์17ผมใช้ ของเขี้ยวงูทองทุกปีนะครับ ใช้กระสอบใหม่ สั่งตรงจากเขี้ยวงูทองทุกๆปีในการปลูกข้าวนะครับ นะครับ อันนี้ก็ทั้งหมด4กระสอบนะครับ4กระสอบก็100กิโลครับสอบละ25ก็ใช้รถปักดำเนาะ ก็จะใช้ประมาณ10กิโลต่อไร่ นะครับก็นา9ไร่ก็90โล นะครับอันนี้ก็100โลก็เผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับ อันต่อมานะครับคือกระสอบป่านเอาไว้บ่มเนาะเอาไว้บ่ม สิ่งสำคัญเลยก็ครับก็คือนี้ครับถัง เอาไว้ซาวนะครับเอาไว้ซาวข้าว ถังทรงสูงนะครับประมาณ100ลิตรนี่แหละครับไม่แน่ใจนะครับ <laughs> แล้วแต่เราจะมีครับถังทรงสูง แบบไหนก็แล้วแต่แต่ว่าแนะนำให้เป็นทรงสูงเราจะได้คัดข้าวอะไรง่ายๆนะครับไม่เอาทรงต่ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระบะผสมปูนเนาะเอาไว้ล้างน้ำเกลือนะครับหลังจากเราคัดข้าวเสร็จแล้วเราก็ต้องล้างน้ำเกลือทิ้ง แล้วก็อันสุดท้ายคือโอ่งนะครับโอ่งที่จะทำการแช่ข้าว นะครับก็อุปกรณ์ก็จะประมาณนี้นะครับในการ คัดเมล็ดพันธุ์ด้วยน้ำเกลือนะครับ กับไข่ไก่นะครับของชัดเจนพันธุ์ข้าวเนาะส่วนวิธีการทำยังไงเราไปดูกันฮะครับผมขั้นแรกผมก็ต้องเติมน้ำนะครับเติมน้ำใส่ถังน้ำทรงสูงนะครับที่เราจะทำการ ผสมน้ำเกลือแล้วก็ใช้ไข่ไก่เป็นตัววัดนะครับเนาะ นะครับอันนี้จะเป็นเปรียบเสมือนตาชั่งนะครับตาชั่งของเราที่จะชั่งเอา ข้าวเมล็ดเต็มที่มีน้ำหนักดีนะครับเอาไปปลูกนะครับส่วนข้าวที่เป็นเม็ดกลางหรือว่าเป็นเม็ดลีบเราก็จะตักออกนะครับโดยใช้ น้ำผสมเกลือนะครับ ที่อยู่ในถังนี้ครับ ผมก็กำลังเติมน้ำนะครับเอาน้ำสะอาดใส่ประมาณ3/4ของถังนะครับ กะว่าจะใส่3/4ของถัง นะครับ ถ้าท่านใดอยากจะทำก็ตามสะดวกครับเอาถังที่ท่านมี นะครับแต่ว่าถ้าถังใหญ่เกินไปมันก็ใช้เกลือเยอะครับ เกลืออาจจะไม่พอนะครับก็ประยุกต์เอานะฮะประยุกต์เอา มีถังแบบไหนก็ใช้แบบนั้นครับ สิ่งสำคัญคือเราจะต้องวัด ความเค็มให้ได้พอเหมาะพอดีนะครับ โดยการใช้ไข่ไก่เป็นตัววัดนะ หลังจากที่เราได้น้ำในปริมาณที่เราต้องการแล้วนะผมก็จะทำการตักเกลือนะครับ ตักเกลือนะครับเกลือสินเธาว์นะครับ ที่อยู่ในกระสอบนะครับ เทลงไปใส่ถังน้ำนะครับที่เรา สมไว้นะครับ1ขันนะครับ2ขัน3 4ผมใช้5ขันก่อนนะครับ เพราะว่าคลิปก่อนก็ทำที่บ้านแม่อุบลมาแล้วนะครับก็ใช้ประมาณ 7-8 ขันนะครับ ก่อนที่จะ ใช้ไข่เป็นตัววัดนะครับผมจะลองนะครับเอาไข่ไก่ที่ผมมีอยู่นะครับ อันนี้คือน้ำเปล่าน้ำธรรมดานะครับน้ำสะอาดนะครับผมจะลอง วางไข่ลงไปนะครับ อันนี้คือน้ำเปล่านะครับความถ่วงความเข้มข้นนะครับความถ่วงเฉพาะความเข้มข้นของน้ำเขาก็จะประมาณนี้นะครับไข่จมนะครับ ไข่จมลงไปในน้ำนะครับหยิบขึ้นมานะครับ นะฮะ ทีนี้ผมจะทำการผสมเกลือแล้วนะครับ และทำการคนเนาะนะครับ เอาเกลือเข้าไปในน้ำแล้วก็เราก็ทำการคน ให้เกลือละลายนะครับ คนให้เกลือละลายเข้ากับน้ำ จากนั้นเราก็ใช้ไข่ไก่เราเป็นตัววัดนะครับ โดยเกณฑ์ก็คือให้ไข่เขาลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำนะครับ ประมาณเหรียญ10นะครับ ส่วนที่เหนือผิวน้ำนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเหรียญ10นั่นคือพอนะครับ โอเค การเติมเกลือในน้ำนะครับ เป็นการเพิ่มความถ่วงจำเพาะนะครับทำให้น้ำเรามีความเข้มข้นเพิ่มมากขึ้นเนาะมันก็จะดันเอา เมล็ดข้าวนะครับที่ นะครับเม็ดลีบนะครับ เม็ดที่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยฟูขึ้นมานะครับ อันนี้คือใช้เกลือเป็นตัววัดก่อนนะครับ รอบแรก ไข่จมนะครับ แสดงว่าความเข้มข้นของเรายังไม่ได้ เราต้องเติมเกลือนะครับ รอบแรกเราเติมไป5ขันเนาะ ขันที่6นะครับ เทไปแล้วประมาณ9ขันนะครับ ลองใช้ไข่ไก่เป็นตัววัดดูนะฮะ ลอยหรือยัง ลอยแล้ว9ขันลอยแล้ว นะครับ แต่ว่า เราก็ต้องมาดูกันครับว่าเส้นผ่าศูนย์กลางนี่ประมาณไหนครับผมอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมแนะนำไปนะครับ เมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ก็คือเหรียญ10นะครับ เหรียญ10เหรียญ10ใช้อะไรใช้ทำอะไรนะครับ เหรียญ10เอามาวัดนะครับว่านะครับส่วนของไข่ที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาเนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลางใกล้เคียงเหรียญ10ไหม นะครับ ก็เทียบเหรียญ10โดยประมาณใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงแล้วนะครับ ถือว่าโอเค ความเค็มระดับนี้ความถ่วงเฉพาะระดับนี้ใช้ได้นะครับ นี่นะฮะ ส่วนที่เลยเหนือน้ำขึ้นมาเส้นผ่าศูนย์กลางก็ต้องประมาณเหรียญ10นะครับ ถึงจะถือว่าโอเคโอเค ก็จะประมาณนี้เนาะถือว่าใช้ได้ จากนั้นเราก็ทำการนะครับ เอาข้าวปลูกของเรามาเทลงไปนะครับ ผมก็จะทำการเทนะครับ ข้าวเปลือกลงไปประมาณ ครึ่งกระสอบก่อนนะครับ จากนั้นก็จะทิ้งไว้ประมาณ 4-5 นาที 3-5 นาทีแล้วแต่สะดวกนะ ถ้าทิ้งไว้สัก10 นาทีจะยิ่งดีเลยนะฮะ เพื่อให้เขาข้าวเขาแยกชั้นกันไปสมบูรณ์เนาะ แต่ว่าด้วยเวลานะครับเนาะ ผมก็จะทิ้งไว้ให้เขาเซ็ตตัวประมาณนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะทำการตักออกนะครับ ครับผมอันนี้ก็คือข้าวที่เราไม่ได้เอาเนาะ นะครับ เป็นข้าว เม็ดลีบเม็ดกลางเนาะ ข้าวเม็ดไม่เต็มน้ำหนักเบานะครับเขาก็ลอยขึ้นมาผิวน้ำเราก็ตักทิ้งนะครับ แล้วก็ไปให้ไก่นะครับเนาะไปเลี้ยงสัตว์ นะครับ ครับผมขั้นตอนต่อไปก็เป็นการตักข้าวจากถังนี้นะครับ เป็นถังที่ซาวด้วยน้ำเกลือเนาะมาไว้อีกถังผสมปูนนะครับ ถังผสมปูนนี่จะเป็นข้าว เอาไว้ล้างนะครับ ล้างน้ำ นะครับ ล้างน้ำเกลือออกนะครับ เป็นน้ำเปล่าๆนะครับ ผมจะตักจากถังนี้ไปนะครับ ครับผมหลังจากทำการนะครับซาวข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ซาวข้าวจาก ถังน้ำเกลือนะครับเนาะ ก็เข้ามาสู่ขั้นตอนการล้างนะครับ การล้างน้ำเกลือออกนะครับ เพราะว่าน้ำเกลืออาจจะไปส่งผลกระทบนะครับ เกลือที่เคลือบเม็ดข้าวเนี่ยที่เราซาวจากน้ำเกลือเนี่ยอาจจะไปส่งผลกระทบต่อการงอกเนาะ แล้วก็ต้องล้างครับล้างเอาน้ำเกลือที่เราซาวในถังน้ำเกลือนั้นนะออกโดยใช้น้ำเปล่าเนาะ นะครับ น้ำเปล่าก็ นะครับซาวๆไปครับ ซาวให้ข้าวเขาสัมผัสกับน้ำ ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นฤดูการทำนาที่ต้องดีนะครับ ที่ต้องมีคุณภาพเนาะเพราะว่าถ้าเราแบบมุ่งเป้านะครับเนาะอยากจะทำให้เมล็ดข้าวเรามีคุณภาพดีได้ผลผลิตสูงเนี่ยทนต่อโรคอย่างเงี้ยโตไวอย่างเงี้ย เราก็ต้องคัดเอาเมล็ดพันธุ์ที่ดีไปปลูกเนาะ วันนี้ผมก็เอามาแบ่งปันเอามาแชร์เนาะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ พี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับ ควรจะนะครับ นำไปปรับประยุกต์ใช้นะครับเนาะ นะครับ นำไปประยุกต์ใช้ในบริบทของตัวเองครับ ถ้าท่านอยากหว่านอยากหยอด อยากหว่านแห้งก็เอา ข้าวที่ได้นะครับ ไปตากแดดนะครับ ล้างน้ำเกลือแล้วก็ไปตากแดดผึ่งแดดให้แห้งสนิท แล้วท่านก็ไปหว่านเอาไปหยอดได้นะครับ ตามที่ท่านต้องการเนาะแต่ถ้าท่านที่จะดำนะครับ อย่างผมเนี่ยคือผมจะเอาไปดำเนาะผมก็จะต้องเอาไปแช่เนาะล้างน้ำเกลือเสร็จน้ำนี้นะครับผมก็เอาไปใส่ถังที่อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่โอ่งนะครับ แช่ไว้นะครับทำการแช่ไว้นะครับ แช่ไว้ก็ ไม่ควรจะเกิน 24 ชั่วโมงเนาะนะครับ ผมก็จะแช่ไว้ คืนนี้ 1 คืน แล้วก็พรุ่งนี้ช่วงบ่ายๆเที่ยงๆนะครับ ผมก็จะ เอาออกมานะครับ รินน้ำออกนะครับ แล้วก็จะเอาเฉพาะเมล็ดข้าวเนี่ยไปบ่มนะครับ ผมก็จะเอาไปมอบให้กับทางศูนย์เพาะกล้าคูโบต้านะครับ ยางตลาดของบ่าวต้อมกับพี่มอมนั้นทำการบ่มแล้วก็เพาะลงถาด นะครับ เพาะลงถาดเพาะนะครับ เพื่อที่จะใช้รถดำนาในการปักดำเนาะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ผมได้วางแผนไว้นะครับ ก็น่าจะได้ดำช่วงประมาณ 19-20 มิถุนายนนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกลงมาระดับหนึ่งนะฮะ แต่ว่ายังไม่ขังนาเลยครับ <laughs> ฝนยังไม่ขังนาเลยฮะ พอตกพอดินเปียกเนาะ ดินก็เพิ่งจะอุ้มความชื้นได้นะครับ แต่ว่าน้ำยังไม่ขัง ก็มาลุ้นกันครับว่าวันที่ 19-20 มิถุนายนนี้ผมจะได้ปักดำไหมนะครับเนาะ แต่วันนี้คือซาวข้าวนะครับ เริ่มต้นฤดูการทำนาด้วยการซาวข้าวเนาะ นะครับซาวข้าว โอเค ผมขออนุญาตไปซาวแล้วกัน นะครับ ครับผมสำหรับการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยน้ำเกลือนะครับ ก็ มีข้อดีข้อเสียนะครับ ต่างกันนะครับ ข้อเสียก่อนนะครับ ข้อเสียคือ 1 เสียตังค์ซื้อเกลือนะครับ ซื้อเกลือ <laughs> เป็นกระสอบใช้เกลือค่อนข้างเยอะพอสมควรเนาะข้อ2ครับ เสียตังค์ซื้อไข่ไก่นะครับ <laughs> ไข่ไก่1ฟองนะครับ 2-3 บาทนะครับ ข้อ3คือเสียเวลานะครับ ต้องมาซาวต้องมาคัดต้องมาผสมกันนี้วุ่นวายนะครับ3ข้อนี้คือข้อเสียนะครับ ส่วนข้อดีนะครับ ข้อดีนะครับ1คุณได้เมล็ดพันธุ์เม็ดเต็มมีคุณภาพไปปลูกนะครับ2อัตราการงอกเจ๋งแน่นอนนะครับเยี่ยมแน่นอน3นะครับต้นข้าวเจริญเติบโตได้ดีเจริญเติบโตได้เร็วข้าวแกร่งนะครับ4คือโรคแมลงนะครับถ้าข้าวโตดีโรคแมลงก็ไม่มาใกล้นะครับ5คือถอดฝักดาบ โดยเฉพาะข้าวเจ้าถ้ามีปุ๊บใช้วิธีนี้หายนะครับหายดีนะครับถอดฝักดาบจะไม่เจอถ้าใช้วิธีนี้นะครับ6อะไรอีกล่ะนะครับ เมล็ดข้าวที่เราลงไปปลูกปุ๊บผลผลิตจะเป็นยังไงฮะ พุ่งสูงนะครับพุ่งสูงขึ้นแน่นอนนะครับจะได้เม็ดเต็มเม็ดดีเม็ดแน่นนะครับ แน่นอนนะครับมันมีแต่ข้อดีนะครับเยอะกว่าข้อเสียเพราะฉะนั้นแล้ว ชาวนาของเราก็ถ้าได้รับชมแล้วก็เอาลองไป ประยุกต์ใช้นะครับอาจจะไม่ต้องเชื่อผมทุกขั้นตอนก็เอาไปลองดูนะครับทดลองในแปลงเล็กๆกำ2กำดูก็ได้นะครับใช้น้ำเกลือนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ลองเพาะดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ อาจจะไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดแต่ว่าแนะนำให้ไปลองทำดูก่อนในพื้นที่เล็กๆแล้วเปรียบเทียบความแตกต่างจากการสาวน้ำธรรมดากับสาวน้ำเกลือแยกเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างกันเนาะว่ามันจะคุ้มกับเวลาที่เสียไปกับเงินที่เสียไปต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนิดหน่อยไหม นะครับแต่ส่วนตัวที่ผมทำมาตลอดระยะเวลา 4-5 ปีที่ผมทำข้าวปลูกมาเนี่ยผมถือว่ามันคุ้ม นะครับเพราะว่าข้าวที่ได้มันก็จะเป็นเม็ดเต็มนะครับเม็ดสวยเลยทีเดียวนะครับโอเคก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะหลักการมันก็คือการเพิ่มความถ่วงจำเพาะนะครับทำให้น้ำมีความเข้มข้นมากขึ้นโดยใช้เกลือแค่นั้นแหละนะครับข้าวที่มันมีน้ำหนักเบามันก็จะลอยขึ้นมาแล้วก็ซาวออกเอาแต่ตัวที่มันอยู่ใต้น้ำอ่ะที่จมอยู่ใต้น้ำอยู่ใต้ถังอ่ะอยู่ก้นถังอ่ะตักเอาไปปลูกแค่นั้นเองนะครับหลักการมันมีแค่นั้นไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับธรรมดาชาวบ้านนะชาวนาทั่วไปสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ชัดเจนพันธุ์ข้าวคงต้องลาทุกท่านไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe มีอะไรกดได้กดนะครับหรืออยากคอมเมนต์ตั้งคำถามสงสัยข้อไหนอะไรยังไงก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ใต้โพสต์ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ใช้เวลาไปพอสมควรแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ